สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศจะพาเพื่อนๆมาที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตลาดนะคะ ที่อยู่ริมทางค่ะเพื่อนๆเผื่อใครคิดถึงบรรยากาศแถวนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาดนะคะ เป็นตลาดวงเวียนใหญ่ ตรงนี้เป็นสถานีวงเวียนใหญ่ค่ะ สถานีนี้ก็จะไปมหาชัยนะคะ วันนี้นะคะที่ลิศมาถ่ายก็คือวันที่ 2 ค่ะ 2 กันยายนนะคะ พ.ศ. 2564 ค่ะก็เป็นสถานีรถไฟที่เก่าแก่นะคะ ยาวนานจะ100 ปีได้แล้วมั้งคะ เป็นสายแม่กลองนะคะ ไปสถานีรถไฟบ้านแหลมแม่กลองมหาชัย ตอนนั้นที่ลิศมาถ่ายวงเวียนใหญ่นะคะ ตรงห้างเมอรี่คิง มีคนบอกลิศว่าในนี้ของกินเยอะเลยนะคะ คิดถึงสมัยเด็กๆที่เคยอยู่กันร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ลิศเคยมาค่ะ ตอนช่วงวัยรุ่นนะคะ ซอยเนี่ยคุ้นมากเลยอ่ะ ตอนอายุสัก 17-18 นะคะ ลิศมาบ่อยมาก ก็คือลิศมาเที่ยวอ่ะ <laughs> จากนครปฐมนั่งรถเมล์สาย 84 เพื่อนๆ จะมีห้างนะคะ เมอรี่คิง คาเท่ โรงหนังเยอะนะคะ แล้วก็จะเป็นโรงหนังที่แรกที่ลิศเคยเข้าด้วย ก็จำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรชานมไข่มุกนะคะ เป็นช่วงที่ วันนี้นะคะเป็นวันที่2นะคะที่ให้ทานในร้านที่ร้านได้แล้วนะคะ แซนด์วิชทอดกรอบค่ะ ขออนุญาตนะคะ แฮมนะคะทูน่าปูอัดนี่ชิ้นละ10 บาทเองอะ ขอบคุณค่ะ กล้วยปิ้งนะคะ สวัสดีค่ะ ข้าวแกงนะคะ
ข่าวเข้มข้นกับคนคุ้นเคย สรยุทธสุทัศนจินดา พิชยทันจันพุทธในเรื่องเล่าเช้านี้จากช่อง 3 กด 33 สนับสนุนโดย
ตอนนั้นนะคะที่ลิศทำคลิป วงเวียนใหญ่นะคะฝั่งตรงข้ามที่ลิศเดินนะคะมีเพื่อนๆนะคะมาคอมเมนต์หลายคนเลยถึง ซอยนี้นะคะตลาดริมทางรถไฟวงเวียนใหญ่เนี่ย บอกว่าของกินเยอะมากเลย เป็นร้านเก่าแก่หลายร้านนะคะแต่ลิศก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ถ้าเพื่อนๆดูนะคะจำได้ ช่วยบอก ลิศด้วยนะคะว่าพิกัดอยู่ตรงไหนไว้ลิศจะมาอีกนะคะ อันนี้เป็นร้านอาหารปักใต้ค่ะ
บินกลับนู่นเหรอเชียงรายเหรอไม่ได้ไปไหนเลย กลับบ้านเขาไม่ใช่เข้าหมู่บ้าน เอาจ้า เอาอะไร
สวัสดีค่ะ ไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะ พวก ของอะไรพวกนี้ที่ขายนะคะ เรียกว่ายังคงสภาพเดิมๆเอาไว้เยอะมากอะ ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟนะคะ เดี๋ยวลิจะข้ามไปเดินอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเดินมาสุดชานชาลาแล้ว รถไฟเนี่ยเพื่อนๆตารางรถไฟเนี่ยเขาจะมีการปรับนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในเพจของ สถานีรถไฟสายวงเวียนใหญ่ได้นะคะ มีเพจอยู่นะ ดูว่า ตารางสถานีเวลาที่เขาออกอะไรอย่างเงี้ย กี่โมงนะคะ ข้าวแกงเยอะนะ ชุดละเท่าไหร่คะ กับข้าวใส่บาตรชุดละ20เองเพื่อนๆ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังสาธุเจริญพ
สาธุ
ร
โหเพื่อนๆเป็นตลาดยาวเลยนะคะเนี่ย หอยครก สวัสดีค่ะ ซอยริมทางรถไฟ2นะคะ มีซอยแยกอีกแต่ลิศไม่เข้าซอยนะเพื่อนๆ ของกินเยอะ ขายยังไงคะ
ค่ะ น่อง17ค่ะ ชิ้นใหญ่40ถ้าเป็นน่องเล็ก3อัน20
เอาน่องชิ้นหนึ่งค่ะ โหเพื่อนๆน่าทานมากเลย
ลองทานดูค่ะ
อยู่ตรงปากซอยริมทางรถไฟ2นะคะร้านนี้ ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มากอ่ะ17 บาทเองอ่ะ
ค่ะ ยังไม่ได้ทอนเนาะทอนไปยังคะ
ยังค่ะ
ยังนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ร้านนี้น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ แวะมาอุดหนุนกันนะคะ พี่ขายทุกวันไหมอ่ะ
ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันนะคะ ถึงกี่โมงคะ
ค่ะ ประมาณ11 โมงค่ะ
11 โมงนะคะ ช่วงเช้าถึง 11 โมงค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นซอยริมทางรถไฟ1นะคะ
ขายใหญ่มา ขายใหญ่ หมดจานละสิ ไม่ได้ ไม่คุ้มเยอะยัง
ข้าวมันไก่เพื่อนๆ25พิเศษ30บ้าข้าวมันไก่ค่ะรวมกัน
ค่ะ จ้ะ ผสมนะ
ผสมค่ะ โอ้ขายถูกจังเลยค่ะ25เอง
อ๋ออันนี้ของเด็กค่ะ
ของเด็กเหรอ
ของเด็กที่
อ๋อทำให้เด็กทานได้ด้วยนะคะ
ได้
ขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ออกตั้งแต่ตี 5:30นะ ตี 5:30ก็เสร็จแล้วค่ะ
ตี 5:30 ถึงกี่โมงอะคะ
เหรอ
6 โมงแล้ว
6 โมง6 โมงเช้า
โอ้ขายตั้งแต่6 โมงเช้าถึง2 ทุ่มเลย รถไฟมา ร้านนี้เป็นร้านข้าวมันไก่มาเรียมนะคะเพื่อนๆ ขายสตาร์ทที่25 บาทนะคะ30 40 30นี่เต็มๆเลยนะคะห่อใหญ่ๆเต็มๆเลยเต็มๆห่อเลยค่ะแล้วก็25ขายเด็กนะคะเด็กๆทานได้นะคะ คุณป้าบอกว่าถ้าเดินตรงไปนี่ออกตลาดพลูได้เลยนะคะ
ได้ตรงไปเลยอ่ะ
เป็นสุเหร่าค่ะแล้วก็มีของขายเนี่ยนะคะตลอดแนวของขายนี่จะมีช่วง
นี่พวกกับข้าวพวกอะไรอย่างเงี้ยตอนเย็นนะแต่ต้องมีตอนเย็นประมาณ 3 โมง3
อ๋อตอนเย็น
โมงเย็น4 โมงเย็น
ถ้าตอนเช้าก็มีเหมือนกันแต่มีน้อยใช่ไหม
เช้าเขาไม่ได้ขายอ่ะขายช่วงเย็น
อ๋อไม่มี ตอนเย็นนะคะเพื่อนๆตอนเย็นจะเยอะนะคะประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นอะไรเนี้ยถึงดึกไหมอะคะ
ไม่ดึกอ่ะ
อ๋อเป็นตลาดช่วงเย็นๆนะคะถ้าเดินตรงไปนะ โหเดิน เลียบทางรถไฟไปเรื่อยๆนี่ออกตลาดพลูได้เลย
ได้ได้เนี่ยตรงไปมีตลาดภู
<laughs> โห
ถึงสถานีอ่ะมันมี
สุดยอด
สถานี
ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนๆลิศมีคลิปร้านนี้นะคะเดี๋ยวคลิปจะขึ้นนะคะ เพื่อนๆลิศเดินเลยไปนิดนึงเดี๋ยวลิศจะออกนะคะ ก็เป็นเสื้อผ้านะคะของขายโอ้ นึกว่าเป็นตลาด เหมือนต่างจังหวัดนะบรรยากาศดี <laughs> ว่าจะไม่เดินนะคะอดไม่ได้อะเพื่อนๆดูดิ มีผักด้วย ก็เป็นซอยริมทางรถไฟ3นะคะเอาล่ะเดี๋ยวลิศ เดินย้อนกลับนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงแถวต้นๆนะคะลิศเห็นมีเป็นร้านของขายของกินเยอะนะคะ ฟักทองชิ้นหนึ่งค่ะ ฟักทองชิ้นหนึ่งค่ะ
ซองชิ้นจ้าชิ้น15 บาท
ชิ้นละเท่าไหร่นะคะ เอาชิ้นหนึ่งค่ะ
ซ้อนเลยนะ โอ้โหมึงดูดินะมันขึ้นโล35ขายไม่ไหวแล้ว
ชิ้นใหญ่
มะพร้าวน้ำตาลไหม
ไม่เอาค่ะไม่เอา
เวลาถูกก็ขายถูกได้
เวลาถูกก็ขายถูกนะคะ
ใช่โอ้โหจับไม่ได้เลย 35
อันนั้นมะระหรือเปล่าคะฝั่งนู้นร้าน
ใช่มาละเอาไหม
เอาค่ะเอาเท่าไหร่คะ
อันนี้15มาละเอาเท่าไหร่20ก็ได้
เอา25ค่ะ
มีมาละถุงนึง20ไม่มี ผัดผักบุ้งลงผัดผักบุ้ง
เอาเหรอ
ผัดผักบุ้ง
ไอ้ต้มจืดต้มจืดนั่นอะไรอะคะ เออหนู
ต้มมันต้มขิง
อ๋อ หนูนึกว่าเป็นมะระโอเคงั้นไม่เป็นไรไม่เอาค่ะ อันนี้หนูจ่ายยังเอ่ย
ยัง 20เป็น34เท่าไหร่นะ
ค่ะรบกวนนิดนึงค่ะ ขอบคุณนะคะ เป็นมันนะคะเพื่อนๆมันต้มขิง เออเอาดีกว่าไม่ได้กินนานแล้วอ่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนูทำประคองครับ
<chuckles> ขอบคุณนะคะ มีมันต้มขิง10 บาทเองเหรอคะ โหหอมอ่ะลูกชิ้นนึ่งนะคะเมื่อกี้เนี้ย ย้อนแสงนะคะต่อเพื่อนๆ มีขนม อันนี้ชิ้นละเท่าไหร่คะ
15ค่ะ
เอาชิ้นหนึ่งค่ะ เขาเรียกขนมอะไรนะคะขนมเกี๊ยวอ่ะ
เกี๊ยว
ชิ้นละ15 บาทค่ะเพื่อนๆชิ้นใหญ่มากเลยค่ะแล้วแบบอื่นชิ้นละเท่าไหร่คะพวกนี้
เกี๊ยวแช่น้ำปลา อันนี้5 บาทอันนี้10อันนี้15
โอ้ราคาประหยัดด้วยล่ะอยู่ตรงตลาดเลยค่ะเพื่อนๆอยู่ตรงทางรถไฟเลยค่ะใกล้ๆกับรถไฟเลยนะคะ15 บาทชิ้นเบ้อเร่อเลย ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศฝากตลาดริมทางรถไฟวงเวียนใหญ่เอาไว้ด้วยนะคะสถานที่ที่เป็นความทรงจำของใครหลายๆคนนะคะตรงเนี้ย วันนี้ได้มีโอกาสมาเยือนแล้วแล้วก็เป็นความทรงจำของตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ